แล้ววันนี้นะคะไม่รู้ว่าเขาจะโดนกระชากหน้ากากหรือเปล่าขอเสียงต้อนรับหน้ากากแมว แม้นหากเธอได้อ่านจดหมาย จบลงแล้วทำลาย เผาจดหมายก็ตามใจเธอ อย่าเก็บเอาไว้ ให้ แฟนน้องมาอ่านเจอ ภาพถ่ายลายเซ็นอย่าเผลอให้เขาเจอจะหวาด ระแวง
2 นาทีเช่นกัน
สบายๆคนนี้
พร้อมเลยนะ เอาให้ได้2 นาทีจับเวลาครับ
ปลาทูตัวนั้นคุณขโมยมาใช่ไหมคะ
แค่ไปหยิบมาไม่ได้บอกเฉยๆ ถ้างั้นขอถามกรรมการกลับบ้างได้ไหมคะ หน้ากากอะไรชอบเล่นไพ่
กะอะไร อะไร
หน้ากากโพธิ์ดำ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เฮ้ยนั่นมันหน้ากากโพนี่ปะโถ